สวัสดีครับอยู่กับชาแนลหนุ่มซัดด้วยครับผมเราก็เดินทางมาถึง EP ที่7กันแล้วครับผมกับเป๊2021เนอะอ่าคราวนี้เราต้องมาเจอกับหนังบัวพิชยาครับผมก่อนที่เราจะไปเจอบุรีรัมในศึก FA ครับเนาะศึก FA ครับนี่นะรู้สึกว่าจะเป็นรอบก่อนชิงนะเี๋นวนมผมขอดูตารางก่อนไหนว่านี่นีรอบก่อนชนะเลิศครับผมรอบรอบก่อนลอง โ okay. อเคดวที่ว่าเราจะผ่านบุรีรัมย์ไปได้ไหมงานยากงานใหญ่ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะกับนัดแรกเจอกับพี่หนองบัวพิทยะจะพีทีประจบได้ไงเนี่ยทุยโอเคไปเลยครับผมอยากดูว่านัดนี้เราจเล่นเป็นตำแหน่งไหนเนาะรู้สึกว่านัดนี้เราจะได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายเฮ้เล่นยากอย่างเนี้ยโคดนี่ไปไปกันเลย ลีโวไทยลีกเล็ Let s โกพิทยะสเตเดียมโอ้เสื้อสวยเว้ยชมพูนมชมพูมาเลย <c oughs> หิวเลย <laughs> <c oughs> หิวนมชมพู หิวนมทั้งนั้นอนะ่ะไปวันเริ่มครับผมเป็นหนองเบอร์พยิยะได้เขียอ่ามอ,องได้เดีย๋ยวเราเติมเก็บทั้งน่อยไปแล้วกอลวิทกอลวิทดึงโหเกอบเข้า เป็นลูกคันเนอร์ครับผมดูลูกนี้แทงยังสวยยิงติดกองหลังเนาะมาเดีย๋ยวเราเชื่อมทั้งหน่อยตักตั้งมาสวยเออไม่ทนัน วแทงไหมให้มิลียนปั๊บทำไมนัดนี้เสียงมันเบาเบามาเป็นโอ้โหสวยจัดลูกน um, ี้อืเรียบร้อยวิญญสเทพ12นาทีครับผมยิงอีกแล้ว รูกนี้ประสานงานยังสวยวันทูคงสะใจดูสิว่าเราชิ่งกับใครเนาะผมก็เห็นไม่ชัดชิ่งกับใครวะ โอเคข้ามไปก่อนน้องบัวผมอาจจะไม่ได้พากนนเพราะว่าผมไม่ชินตัวนักเตะเนาะไม่ค่อยได้ดูไทลิกตรงมาเห็นไหมเนี่ยโอ้โหล่องๆองคนเดียวโอ้โหไม่ถึงยิงเล่นยิงมันใจครับมีเทพชาติชาย The sides chạy out, vậy. có lâu it forward. Call a width benga bia bắp tay tong mát tong Needed to be better there it's so a wasted chance though that was a slick move and there were several options in the box to uh, to pick out ถ้าใช้มองได้เล่นป๊บกลวิศษะอีกอ่ะหลุดอีก <c oughs> โหลูกนี้ตัดมันยังสวยเลยโหยิงหล <c oughs> ุดไปเยอะ จบยังแรกผมเป็นเมืองทองนำหนึ่งศูนย์แล้วผมคงครึ่งหลังกันต่อนตต้องเติมเกมนะตรองมาเซดี๋ยวเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้เปิดมาตูกนีมมงโอ้โหกลวิท คอ oh, สเข้ามาตัวบอกเสียดายยังเจ็บได้ฟังไหมพิกหนึ่งจังหวะโโอ้หยิงเบาไปหมดแรงแล้ววีเดเทพอุ้ยดูคัด สวยยกชิปมาให้กราวิชสัดเรียบร้อยผมมียกสวยจัดแอคทีฟอีกแล้วโอ้เงี้ยป๊อบตัดมายังสวยต้องชมคนยกด้วยนี่ทั้งส่วนแล้ว สวยคาราบิสดึงโอ้โหเดือดชนบางว่างเนี่ยโอ้โหวินเลนป๊อปเรียบร้อยโอ้โหมงมงคมจังวะไอเฮียสาดน้ำอาวไม่ใช่โปอยโปรยโปรยโอ้โหเดือดชนเอาบอลกลับมาได้เนาะายเยบเปิดโอ้โหสวยจัด ชจบเกมผมเป็นเมืงทองออกบเกมผมเป็นเมืองทองชนะสามศูนย์นผมยเทพนาทีที่ที่สิบสามนะกราิทัสานาทีที่เจ็ดสิบเล่นป๊อปนาทีที่เจ็ดสบห้าผมดูซิว่าเราได้หกจุดห้าเองอะไรเนี่ยทางยิงทางแอคทินนั่นเนี่ยเป็นกราิทัสาเนาะเจ็ดจุดห้ากับเล่นป๊อป ก็เป็นด g เสมอเชียงใหม่เนาะหนึ่งหนึ่งครับผมสมรีชนะ1นศขอนแก่นทูชนะ1นึ่งเทโลเนาะสองสองบุรีรัมย์โอ้โหเสมอพิธีประจวบว่ะ <c oughs> ราชบุรีมิดผลครับหนึ่งนย์การท่าเรือสุพรรณบุรี4ี่ศูนย์สมุทรปราการโนเชียงรายชนะสามศูนย์มาด้านะโ okay. อเคผลก็ประมาณนี้ ตารางครับผมเราก็ถามเจ็ดถามนานถ 5, ที่เจ็ดคะแนนโอ้โหทิ้งห่างที่สองเจ็ดคะแนนสบายแล้วอย่างเงี้ยตามมาก็เป็นเชียงรายทูเนาะที่สี่ทูที่สี่นี่การท่าเรือที่ห้าโอ้โหทีทำที่เจ็ดเลยวะตกอะไรขนาดน,นั้นโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุ้นช้างกันดีกว่าผลงานเป็นตัวก็ผม6.5ยิงไป5ประตู6เอ็กติรับผมแหมลงสนามสี่สี่เนาะ เจอบุรีลัมนัดนี้เราก็ได้เล่นเป็นตัวกลางเชื่อมเกมครับผมโอ้โหถนัดหน่อยไปโหบุรีลัมนพพลเหรอประตูประตูเป็นนพพลเหรอประตูที่ ไปยูยิบสามะที่เมื่อคืนที่เมื่อคืนวันไทยอะต้องดาวลุ่งลงเลยเว้ยไปเราไปแข่งอะไรดีกว่าช้างเอครับครับผมนี่เจอกันอีกครั้งในบ้านบุรีรัม จะต้องตัวไม่ค่อยเป็นเด่นเด่นลงเลยว่ะโรเตชันเยอะเนี่ยบุรีรัมก็ยังนำมาโดยมาสุก้ากับธีราทอนครับผมตัวโชคตัวชัยไอ่ฝั่งเราโค้โหน้าเป็นอดีเยว่าเฮ้ยมาแล้วกับกอล์ฟิทัตน์ เจอทานบริงกิครับผมคู่นาหน้ากับสุปโชคสุประชัยสิสุปโชคกลางเนาะกลางตัวลุกแมงทองก็เป็นคู่หน้าดีเจนะครับผมกรวิทัศษาพิชาอุทาน,นี่เราก็เล่นเป็นการเชื่อมเกมครับผมวิทยาเทพไป คิกออฟครับผมเป็นเมืองทองเอ้ยเป็นบุรีรัมย์เชียว์บอน,นะบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจออือตรงนี้ยกมาเอาติดเราสิครับผมเก็บบอลได้ออกไปทางขวาเนาะกระวิทเด้งแล้วเปิดเอาบอลติดธีรทร เจนอาชานเล่นกับสุประชัะชยอุ้ยนี่นี่นี่มาตาเย็บโอ้โหทำไมแทงงั้นนะ่ะตุดเลยเครับนี้ศราวิทพันทองสวยออกมาให้ตะเย็บตะเย็บ <c oughs> เข้าไหมตาเย็บปาดมาเบาๆ ดูกลาวิทย,ยิงติดกองหลังขอมองหนอ่อยเถอะโอ้โหสวยโอ้โหไม่เข้ากลาวิทฟันทองซัดมเมื่อก,กี้มองมายกให้กลาวิทย์มองน้ำหน้า โอ้โหนิดเดียวโอ้โหครึ่งไม่น,นิดละเยอะเลยนบพลคนับนนนผมผู้รักษาประตูยูสิบสามครับผมเมื่อคืนตบมาเลเซียเนาะไปดูหรือเปล่าดูกคญญะนะ็คอมเมนต์ด้วยนะเีย์ไทยไหมชอบใครในทีมชาติไทยยูยี่สามครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะ ไม่ใช่ดูอย่างเดียว <c oughs> คอมเมนต์หน่อยสวยทิ้งโอ้เฮ้ย้อนหลังระเลยไปนิดไมค์คอนโอ้โหสุประโชคสปีดแล้ว <c oughs> เล่นกันสุประชยัยสุรชัยแทงให้โบลิงจิโบลิงจิพลิกซัดโอ้โหเกือบเข้า มาวิ่งจนพลังหมดแล้วเนี่ยไม่ตอบทันทักทีโอ้โหตุกตะโชว์อุสลั์อ่าได้ออกมาทางนี้เออดีเปิดไปไหนนะ่ะ ชิงไม่อยากโดนเปลี่ยนออกนะสวยยกเปลี่ยนแกนมาให้ไซเยฟโอ้โหสวยจัดลูกนี้ปาดมาให้โรวินส์สักยิงออกเยอะโอโ้ลูกนี้ยกอย่างสวยเปลี่ยนฟังโอ้โห ยางต้องหางประสบการณ์ครับผมเด็กคนนี้เป็นฟีคิกของบุรีรัมเจ้าท,ทอนเล่นเร็วโอ้โหบุรินงิไม่ทันรอดไป <c oughs> เพื่อนบอกไปขึ้นหน้าไปเลยเออสวยเด้ง <c oughs> จบเกมครึ่งแรกครับผมเ <c oughs> สมอกันรรย์ศ <c oughs> ูนรรรย์ครับชมขครื่งหลังกันต่อครับผม

หลุดแล้วเรียบร้อย <c oughs> ไอเด็กคนนี้มันคม <c oughs> วะกอลวิทัสสาดูดูดูตรงนี้ <c oughs> เรียกให้เลยนะนี่ ยิงตรงๆเลยโอ้ปลายมือนิดเดียวน่าเป็นสีบอลักอาจจะเข้ายากอยู่นะอ้แองวางได้สวยอ้ฟาวอี้มโอเคเคลียร์ไป เอาทำไมเสียบอลอะโค oh, ลินกิโอ้ยห oh, oh. ลุดตุปบใชยโอ้โหโดนจนได้โห <laughs> oh, ยิงฉลาดด้วยหลอกประตูสมพรยศเซ็งครับผม ดูลูกนี้เจนาแทบริงจิแทงมาหูลอกประตูยิงเอ้ยโอ a โห <c oughs> ความหวังหยุดที่เราแล้วโอ้โหเปิดลูกนี้แพ้ไม่ได้นะเว้ยรอบลึกแล้วอย่างนี้เราตื่นเต้นเออตัดบอลได้สวยสวย ให้บอลเข้าเท้าทีละทอนโอ้โหโดนเป็นออกเลยโโเป็นวัฒนากรลงมาแทนเนาะอย่างนี้จะชนะไหมเนี่ยถ้าเราเล่นอยู่ยังพอนะเจอดดีเจสู้ไว้เพื่อนสู้โร <c oughs> วิทแทงให้ซาเยบ็บล็อกสวยไปเอา้าหักเข้ามาทำไมเน่ะพิชา พิชาอดีเยดึงโหสวยจัดลูกนี้ไม่ล้ำเรียบร้อยโอ้หไม่ล้ำได้ไงวะเอาคนเดียวสองลูกแล้วตอนนี้นี่โชว์โชว์น่าต้องจูกยกมาเหมือนจะมั่วนะวลูกเนี้ย เฮ้ยไม่ล้ำอ๋อตัวน,นั้นมีตัวหนึ่งห้อยอยู่นะมาสิกมาซิก้าโอลินจิ ฟิก้าโอ้สุประโชคหลุดทันด้วยเอ้าแตงอพรยึดรับได้พิชา,าต่วรอดได้ครับผมอดีเยธนากรตัอดวิทย์พานทองนะนี่วัฒนากรอยู่นี่ภาคผิด

ามาซิก้าตัดสลักแตสลักมองหาเพื่อนวนอยู่อย่างวนคือไปใช้จะวิงนะ่งเนี่ยไม่ตรงแล้วโดนดึงแล้วเอาช้าโ้ยังไปได้อีกเออหวด <laughs> ไม่ฟาวจาังหวะนี้สุพรสุพรยศเตะสายขึ้นมาครับผมอดีเย้เก็บบอลได้ เป็นเมืองทองเขารอบครับผมชนะสองหนึ่งนะโดยกฤติศศากับผมมาคนเดียวสองประตูแมนอัลเดอร์แมทก็เป็นกฤติศศาไปเจ็ดจุดห้านะเดี๋ยวจีว่าเราได้เท่าไหร่เราได้หกหกจุดศูนย์พอดีเลยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดอ่ะราชบุรี มีผลคณะหนึ่งศูนยะ์เนี่ยทูแพนหองบัวพิชยะวีทีประจวบหนึ่งศูนย์ครับผมสุพรรณไหนโหเราต้องเข้าไปเจอกับอบัจุรุระครับผมรอบรองเนาะอีกสายหนึงก็เป็นหนองบัวต้องไปเจอกับวิธีประจวบโอ้โห,โ,ห,โ,ห,โ,หโอเคสู้ งาน่้นตัวครับผมเหมือนเดิมนะลงมา15นัดโอเคโอเคเราก็ผ่านเขารอบลองชนะเลิศนะของชาง FA ครับนะผม EP นี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะค like, รับผมฝากกดไลค์กดติดต่ายด้วยนะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ